วันนี้ซื้อกล้องครับพี่
อืม
ใช่
ซื้อกล้อง ปัจจัย
ให้ให้อายัดพาไปซื้อกล้อง
ได้พี่
อืม
ผมพาพี่ไปซื้อกล้องแต่มันมีง่ายๆมากพี่ พี่เอากล้องเนี่ย พี่ถ่ายเองหรือคนอื่นถ่าย
เปล่ามึงเข้าใจไหม ถ้าจะเทียบเปรียบเสมือนนะ กูเนี่ยดาราไม่ใช่ปะ
อ่าอ่า
กูเนี่ยดารา
อ่าอ่าพี่
ตากล้องก็คือตากล้องดาราก็ดารามันคนละส่วนกันเข้าใจป่ะ
อ่า โอเค นั้นพี่ไม่ต้องไปเลือกกล้องแบบ Vlog หรือว่ากล้องอะไรพวกนั้นหรอกพี่เพราะว่าซื้อแล้วแม่งเดี๋ยวพี่ก็ต้องเปลี่ยน
อ่า
เออกล้องตัวหนึ่งเนี่ยผมใช้ทีเนี่ย
อ่า
สามสี่ปีเลยนะพี่
สามสี่ปีเองเหรอ
อืม
ทำไม <laughs> เราใช้ได้แค่นั้นน่ะพอสามสี่ปีปุ๊บมันก็จะพังไปเลยไง
มันจะเปลี่ยน เอามาบางทีมันก็ต้องมีเปลี่ยนโน่นนี่นั่นบ้างหรือเราไปเจออย่างอื่น
ตัวเก่ามึงยังอยู่ไหม
ตัวเก่าพังไปแล้วพี่
อ๋อโอเค
ตัวเก่าพังไปแล้ว
ใช้งานคุ้มไงคือใช้
เออ
ใช่
หนักอ่า
คือไม่เว้ยจุดประสงค์คือ เรื่องหลักๆเลยอย่าได้ให้มันเสียงมันชัด
อ่าเสียงมันชัด
ให้มันรับเสียงแบบไม่ก็กล้องที่มันมีแบบที่เสียบเสียบรับต่อไมโครโฟนเสริมได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสบายพี่
เออแต่แบบไอ้พวกมาแบบยันไหมไอ้พวกเลนส์แบบยาวๆอะไรนั่นนั่นไม่ใช่ทาง
อ่าไม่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 ถึงขนาดนั้นพี่แต่ว่าพี่พี่มีงบเท่าไหร่
อ่า ใช่ ห้าพันนะ
เรากินแวะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่ผมว่า
ห้าพัน
แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ห้าพัน
กี่บาทวะมันต้องใช้กี่บาทว่าไปดิกล้องกับไมค์
กล้องกับไมค์
อืม คือก่อให้กล้องเขาบอกว่าตัวนี้รับเสียงโอเคอยู่แล้วไม่เอากูจะเอาแบบมีเสียบแล้วก็เสียบลำโพงเสริมให้ได้
อ่า โอเค
เออไอที่เป็นขนขนฟูฟูอ่ะเออเหมือนไข่ขวดยัด
อ่า ใคร เอาบอกบนเสื้อขนมิ้นก็ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปเนี่ยเราบอกงบเขาเราบอกความต้องการแล้วให้เขาเอาของมากองโอ้ยสบายพี่
เดี๋ยวมึงคุยให้กูหน่อย งบห้าพัน มึงคุยให้กูหน่อย เอางี้ ถ้าเกินกว่านั้นมึงก็ออกไปดิยัด จะไปยากอะไรวะ
ธุรกิจครอบครัวนะ
เออ ช่วยพี่หรือว่าช่วยพี่
ผมกลัวมันจะออกเกินที่พี่มีอีกอะดิ
อ๋อ
ของผมอะ ถ้าเป็น rate feel งานแบบผมอะหรือว่าฟังก์ชันไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยอะ
ทำอย่างอื่นคืออะไรวะ
ทำอย่างอื่นได้ด้วยก็คือว่า คือ กล้องเนี่ยมันก็มีทั้งถ่าย high speed อ่ะ
ไฮไฮสปีดคืออะไรวะ
high speed ก็คือที่มันถ่าย slow motion สวยๆอะพี่ช้าๆใช่ปะเห็นป่ะสวยๆ
คืออะไรวะ
พี่เคยเห็นหลิวเตอร์หัวปะล่ะเดินอะ
ตึงดึงดึงเงี้ยนะ
อ่าคือก็จะเดินหรือ slow อ่ะอ่าหรือ
ไม่อันนั้น option นั้นตัดออกไป
อ่าอ่าอ่า
กูเดินใช้เองได้
อ๋อโอเคจะใช้เองได้อ่าโอเค
เออ สมมติว่าแบบเดินเดินมาแล้วแบบ
อ่า
มาบอก slow อย่างงี้เลยอะ
อ่า แล้วก็เป็นเอาเป็นเรื่องอ่าคุณภาพของของภาพอ่ะ
เราต้องเน้นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ความ ความคมชัดความอะไรพี่มันช่วยได้เยอะนะ
เหรอ
ความคมชัดความอะไรอ่ะเพราะพี่ถ่ายออกมาแล้วแม่งอ่าโอเคเราอาจไม่ต้องชัดมากเหมือนอย่างอื่นหรือ full frame อะไรขนาดนั้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
โฟร์เค
อ่ามันมันก็มีความจำเป็นประมาณนึงอ่าประมาณนึง
อ่ะประมาณหนึ่งอ่ะไอ้ตรงนี้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันไอ้กล้องมันคงไม่มีมาห่วยห่วยห่วยแล้วมั้งไอ้เรื่องเนี้ย
อ่าครับ มันตามราคาพี่
ไม่มีหรอกไอ้ที่แบบไม่ไอ้แบบโอ้ถ่าย เคเยอะๆไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันมา ว่าไง ไอ้ขี้เล
เออ
ว่าไง คืนนี้เหรอ ไม่รู้มึงจะทำอะไรว่ามาก่อน
นี่เขาไปรวมตัวกับไอ้นี่นี่ คุณเจเด็บเนี่ยจ้าเนี่ย
หกเก้า
ทำอะไรอ่ะพี่
อ้าวไม่รู้ผมเห็นเขาโพสต์อยู่ว่าเขาจะไปทำช่องกัน
มีอะไร
อ๋ออ๋อ
อืม
ไปจากไปกินเหล้าเละเทะ ไอ้ยัดไอ้จ้าชวนไปกินเหล้า
ครับพี่
อีเลียเลย
อีกแล้วไม่เคยเห็นมันมาชวนผมไปอ่านหนังสือเลย
เออไม่วันนี้กูกับยัดนัดกันไปสวดมนต์ สวดมนต์ ลาเบล
เออ
ลาเบล เออเอ็มเอมานูเอล ที่นั่นเขาบอกว่าเงียบสงบดี
ใช่พี่
ทำสมาธิ
มันมีห้องวีไง
เออทำสมาธิเปิดห้องวีแล้วก็ปิดคาราโอเกะแล้วก็สวดมนต์
เปิดห้องวีก็เยอะ
ดึกๆเดี๋ยวว่ากันอืม จบเลยถึงไหนตอนเราคุยถึงไหนเนี่ย
โอเคพี่งบ
ห้องวี
เออห้องวีก็ได้ วีก็ได้พี่
<laughs> งบ
อันดับอ่าเรื่องกล้องผมว่าพักไว้ก่อนเดี๋ยวพี่พอไปถึงเรากินข้าวกันก่อนไหม
ไม่เอาอีกที่เดี๋ยวร้านกล้องปิดนะมันก็ซื้อให้เสร็จแล้วค่อยไปกินไม่ดีเหรอ
อ้าวแล้วถ้าได้กล้องแล้วร้านข้าวปิดอ่ะ
ก็ไม่ต้องกินดิ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็จะไหมสำคัญของเราคือเราไปซื้อกล้องเว้ย
อ๋อ
มึงมึงก็เอากล้องเป็นหลักก่อนแล้วก็ค่อยไปกินทีหลัง
อ๋อโอเคได้พี่ แต่ดูกล้องนานมากเลยนะพี่
มันมีให้เลือกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
งบห้าพันรู้ไม่นานหรอกพี่ครับ
กูเอาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดอะกูไม่เคยซื้อกล้องอะไรที่แบบว่าหยิบขึ้นมาถ่ายอะกล้องอะไม่เคยซื้อเลย
นี่นี่นี่ของครูโบก็แพงไหมเหรอเนี่ยของ
นานพี่
อันนั้นของเมียแต่แบบ
เพราะ
อะไรของของเมียมึงก็แพงไหมเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยกูไม่เคยไอ้เนี่ยที่มันมีตัวต่อไมโครโฟนนะจบแล้วเสือกไม่มีไง
โหอันนี้ก็ไอ้นี่ไปพี่
อะไรอ่ะ
ดอยไหม
เหรอ
เออโหเฮ้ย
นี่ก็หมื่นกว่าบาทนะ
แล้วต้องแบบไหนอ่ะ
พี่โถเดี๋ยววันหนึ่งก็จะแหมเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เออประเด็นเนี้ย
แบบหมายถึงว่า เวลายกกล้องมาปุ๊บเนี่ยพิตตี้ที่แบบปุ๊บโพท่าเลยใช่ไหม
เออ
ทุกวันนี้หยิบมือถือขึ้นมาพี่ตี้เขาบอกคุย
เฮ้ยพี่มือถือมีคนใช้เยอะ
มันมันดูไม่โปร
มือถือคนใช้เยอะ
ใช่ป่ะ
มือถือแพงกว่างบที่พี่มีอีกนะผมบอกเลยบางทีอ่ะไอโฟนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่มึงเข้าใจไหมเวลา เวลาหยิบมือถือมาเวลาถ่ายพิตตี้มันไม่ไม่เร้าใจไงถ้าเกิดกล้องมึงตัวใหญ่เลนใหญ่นะพอมึงหยิบกล้องมาพิตตี้แล้วเฮ้ย
อ่าอ่า ได้ได้ แหวกรอรับเลนเลย
เออ
พี่ท่าหัวมันใช่เหรอ
จริงโพสจะโพสให้มึงเลย
ผมว่าเราทำรายการจังไรไหมพี่ผมว่า เราทำรายการรถเลย
ไอ้นี่มึงพูดเหมือนด่ากูยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าความจริง เอากล้องที่มึงใช้เลยก็ได้นะเว้ยยัด ไม่ถึงเอาตัวที่มึงใช้ถ่ายอยู่เลยอ่ะเอามาให้กูใช้อ่ะ
เอาผมได้ถ่ายอยู่เลยนะ เออมันจะ
น่าจะดีกว่านะ
โอ้ยมันเลี้ยวคนแรง
มันก็มัน มันก็
โอ้ยเลี้ยว
มันก็ดีเลยพี่แต่ว่าผมผมไม่น่าจะมีอะไรถ่ายอะพี่พี่
ไม่มึงใช้ iPhone ดี ใช้ iPhone ใช้โซโล่อะ
แต่กล้องผมมันไม่แพงตอนซื้อตอนนั้นอ่ะผมซื้อมา
กี่บาท
เจ็ดหมื่นหกหมื่นเอง
โอ้ยยัดเข้
โอ้โ
เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
หมื่นหกหมื่น
ห
มันรวมเลนส์รวมของอะพี่
นี่พูดอย่างนี้เอารุ่นมาเนี่ย
จริงๆ
กล้องใช้รุ่นอะไรมึงบอกเจ็ดหมื่นรุ่นอะไร
พานาโซนิกพี่
เจ็ด ถ้ากูไป search แล้วไม่ถึงนะไอ้แค่นี้ลวงโลก
อ่า อ่า จีเก้ากับจี
พานาโซนิกแหละ
ห้า อ่าการดึงคุณภาพภาพออกมาด้วย
แล้วถ้าเกิดกูจะ ถ้าเกิดกูจะระยะแบบว่าจากนี้แล้วกูถ่ายไปดวงจันทร์นะ กูจะทำไงวะยัด
อ่า ต้องทำทำวิทยานิพนธ์พี่ผมไม่รู้ต้องทำอะไรแล้วอะ ถ้าพี่จะทำรายละเอียดแบบนั้นอะฟังครับ ไปแล้วพี่กูผ่าไฟแดงแล้ว
อะไรไม่ได้ฝ่ามึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวรายการติดแดง
พี่ผ่าไฟแดง อ๋อ
ไฟชมพูไฟชมพู
คือกูต้องการให้กล้องกับไมค์อยู่ด้วยกันแค่นั้นแล้วก็ไอ้ถ้าสมมติกูเดินที่สนามเงี้ยเดินในสนามแข่งเงี้ย
อ๋อ อืม
กูจะแบบวันที่กูเจอเพื่อนเงี้ยเฮ้ยมึงกูขอติดหน่อยคุยอยู่สองสามนาทีกูจะไปอีกแล้วขอปลดหน่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกูว่ามันน่ารำคาญ
อ๋อ
คือกูต้องการให้แบบว่าไม่เกี่ยวกับเขากูเดินมาคุยกับเขาก็คือได้ยินทั้งสองคนอะไรเงี้ย
แต่แบบหนีบเดี๋ยวนี้ก็มีนะพี่บลูทูธหนีบง่ายๆเลย
ไม่เอาไม่อยากไปยุ่งกับเขาเลยคือคุยกันเปล่าๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเค โอเค
กูต้องการให้มันเป็นแบบเหมือน
แต่เอาไฟอ่ะพี่
เนี่ยอุปกรณ์
ไฟ ไฟทีมพี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไฟทีมพี่
แสบตาไปหน่อย
ถึงถึงไว้
อย่าเดี๋ยวคนเขาเห็นนี่มันเหี้ยแอบไว้แอบไว้เดียวไว้พี่
แอบแสงมันก็ไม่ลงอะพี่
โชว์โชว์เทคนิค
ไอ้เหี้ย
แม่งเหมือนไม้เลยพี่ พี่
ไม่ได้เรื่องไงยาก โคตรยากเลย เคยเห็นในพวกที่ถ่ายละครเนี่ยที่แม่งเหมือนมันนีออนแบบยาวๆอ่ะโคตรโหดเลย
อ่าพี่
เขาใช้กันอย่างนั้นเดียว
เขาเรียกคีโนพี่
อ๋อโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวไงเซ็ต
คิโนคิโนลีฟ
ใช่คีโน อันดับแรกทำกันบ้านก่อน ทำกันบ้านกับตัวเองกับข้อมูลก่อนอ่ะทำกันบ้านกับตัวเองก่อนนะว่า
บางทีลูกอยู่อะไรเงี้ยก็ทำกันบ้านยาก
อันนั้นก็
ก็ต้องรอลูกไปโรงเรียนต้องอะไร
อันนั้นมันคนละกันบ้านพี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คนละกันบ้านกัน คือก็ต้องรู้ว่าเรามาใช้อะไรเพราะแต่ละกล้องหรือบางอย่างมันออกแบบมาเพื่อฟังก์ชันใช้ต่างกัน
แต่ถ้าเกิดมึงไปเห็นเขาบอกมึงชอบไปทำกันบ้านนอกบ้านเนี่ยยัด
อ่าพี่ข้างในบ้านมันร้อน ไปทำข้างนอก
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนดีกว่าพี่เดี๋ยวไฟไหม้บ้านอีก แหม อ่าพี่เอามาใช้อะไรก่อนแล้วเราก็ไปทำการบ้านดูว่ากล้องพวกนี้มันตอบโจทย์เราอะไร
อืม
แต่สิ่งที่มันจะตอบเราได้ชัดมากที่สุดอะพี่คืองบประมาณ
ก็พูดไปแล้วไงงบอ่ะ
อ่ะ
ห้าบาท
เพราะว่าถ้า
พูดไปตั้งหลายรอบแล้ว
เพราะว่าบางบางอย่างบางอันน่ะมันก็ถูกคือต้องบอกไปเลยอะภาษาชาวบ้านเลยว่ามันแบบ กล้องดีก็แพงอะ ของดีก็แพง
ก็เออ
แต่บางอย่างที่มันเราไม่ได้ใช้แบบนั้นอะ เราก็ ไม่ต้องไปจ่ายเท่านั้นก็ได้พี่ ธุรกิจพี่เยอะเนี่ย
เออกูก็ว่างั้นนะ คุยไหนแล้ววะเมื่อกี้ กันบ้าน
อ่า เราทำการบ้านก่อนพี่นั่นไปดูแล้วก็ดูตามงบดูอะไรเงี้ยและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดอะพี่ไปลองที่ร้านเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ เอากลับเดี๋ยวเอากลับไปสักอันเดี๋ยวเดี๋ยว คือ ก็ไปลองที่ร้านเลยพี่ บอกงบเขาบอกความต้องการแล้วก็หยิบแล้วก็มาลองเลยดูภาพตอนนั้นดูแสงตอนนั้น ชอบไหมเสียงก็ลองเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่
คือเรื่องอย่างอย่างที่บอกกันเรื่องภาพแม่งกูไม่ได้เน้นอะไรมากเน้นอยากได้เน้นเรื่องเสียงเรื่องภาพที่บอกไม่เน้นอะไรมากเนี่ยเอาแค่ประมาณนี้ถึงดวงจันทร์พอ
จะตอบโจทย์ได้ไงมาก
แค่นั้นพอ ส่องดวงจันทร์แล้วเห็นคนข้างบนอ่ะ
อย่างนั้นต้องมายืมกล้องนาซาแล้วพี่ โอ้โหนรกแตกจริง
รถติด
ติดเหี้ยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ให้มันเถอะย่องย่องไป
ก็ขอ subscribe เพิ่มหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจนะเผื่อจะมีทุน
อ่าซื้อเครื่องบินไป
ใช่
ช่วยช่วยเฮียแล้วอ่ะ
ลง เป๊ะ
เงย
เออติดจริงด้วยว่ะ
โอ้แม่งโคตรติดเลยอ่ะ อย่าว่าแต่จะย่องเลยพี่
ทำอะไรไม่ได้
ดีนะเราออกมาเร็วอ่ะ ไปพี่พี่มีคนจั่วขวาแล้ว
อ้าวท้าทายดิอย่างเงี้ย
อ่าท้าทายมีคนจั่วขวาแล้วพี่
โอเค
แล้วมาห้างด้วยรถคันเนี้ยแบบยาว
เราจะตามไปถ่ายเขาว่าเขาไปปาดกันไหน
อ๋อเออ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะ
อ่าทำเงี้ยเราจะต้องไปเตือน
อืม
ออกขวาได้ไงคนก็ต่อแถวกันอยู่
เออ
โอ้โห
นิสัยไม่ดี
ไปเปี้ยงเลยแล้ว
เฮ้ยเหมือนเขาจะไปรับลูกกาเลยว่ะ
เออ มีคันแทรกแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยเอากล้องมากล้องกล้องกล้องมาถ่ายกล้องมาถ่ายเขา
ทำอย่างนี้ไม่ได้ คันไหนไม่
กล้องมาถ่ายเขาแล้วก็บอกว่าทำอย่าง
ถ่ายไม่ได้พี่เดี๋ยวโดนประจานเดี๋ยวเราขับไปจะติดแล้วเดี๋ยวแอบจดไว้ดีกว่า
อ๋อโอเค
นั้นเดี๋ยวเราขับขับไปจะติดแอบจดไว้ดีกว่าก็ได้
โอ้โหหลายคันเลยหลายคันเลยยัด
อ่าเดี๋ยวแอบจดไว้มีคันไหนบ้าง
หลายคันเลย
เออต่อต่อต่อเดี๋ยวกูจดเลขทะเบียนไม่เห็น
ไหนไปดูดิ คันหน้ามองไม่เห็นพี่ขับตามไปเรื่อยก่อน โอ้แซงมากี่คันวะเนี่ยเมื่อกี้
โอ้คนน่า
เป็นร้อยอ่ะ
คนน่าอายเลยว่ะ
ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย แล้วดูมาเบียดเนี่ยเราต้องตามมาดูเนี่ย
อืม
เอ้ยหรือมีรถเสียหรือเปล่า
อันนี้นี่เหมือน
เรามีรถสไลด์
เฮ้ยเออ
กู้ภัย
เดี๋ยวเราแวะไปดูก่อน
ว่ะ
กู้ภัยเออ
เออ
เราแวะไปดูเผื่อมีเหตุให้ช่วย
ใช่
เผื่อมีเหตุให้ช่วย
ที่รถติด เออที่รถติดเนี่ยติดเพราะรถอาจจะมีรถเสียคาอยู่เราต้องรีบไปยก
อ่า เราก็รีบไปดูก่อน
ลงไปเจอได้ขับผ่านเฉย
บ๊ายบาย
ไม่ ไม่แวะเธอจะไปซื้อกล้อง
คือพรุ่งนี้มียกไปภูเก็ต ตอนแรกอาจจะไปเองครับ แต่แบบกะจะแบบเอาลูกเมียไปแล้วก็ไปถึงเขาเขาจะไปเล่นเซิร์ฟ
ไปเที่ยวเลย
อ๋อ
เขาจะไปเล่นเซิร์ฟ
โอ้โห
แต่
เพิ่งเพิ่งกลับจากภูเก็ตเนี่ย
ใช่แต่แบบว่ามันเพิ่งเพิ่งไปมาเองอ่ะแล้วก็จะกลับไปอีกก็
อืม
แล้วลูกก็ต้องหยุดเรียนอีกถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> สายโดดเรียน
เออ
โหหลานมันโคตรชอบโดดเรียนอะคือคักมาก
จินตนาการสำคัญกับความรู้ไงบ้านกู
อืม
โรงเรียนไม่ต้องไปบ่อยก็ได้ไปเที่ยวเน้นไปเที่ยวเอา
อืม
อย่างนี้ให้เรียนโรงเรียนวัดก็ได้นะพี่ไม่ได้ไปบ่อย
ก็ความรู้ก็ต้องใช้ด้วย <laughs> ต้องผสมกันไป
เออ คนว่าอะไรจากเขาเทอมเป็นแสนน่ะ นับยอดที่เข้าไปจริงๆไม่ถึงห้าหมื่นเลยนะ
เน้นเน้นเน้นท่องเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่เขา
บอกอีกแล้วบอกอีกแล้ว
ลงหมดลง
ขอไปหน่อย
จกห้าง
ขอไปหน่อย อันนี้มันน่าจะเป็นรถวนเข้าไปข้างล่างแน่เลย
ใช่ใช่
ใช่พี่ น่าใช่
เพิ่งจะมาบอกด้วยฮอ
ปุ๊บ ใช่พี่รถวน
พอออกมาแล้วมาใช่ใช่
แล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่แถวนี้ด้วย ที่บ้านเมียอยู่ที่ที่นี่เลยเนี่ยผมรู้เส้นทางคล่องไปหมดอะตรงเนี้ย
ไหนบ้านเมียอยู่ไหน
มันมีเนี่ยผมอยู่ข้างมอเตอร์เวย์ตรงนี้แล้วมันจะรู้
เมียคนนี้หรือเมียคนที่แล้ว หรือเมียคนที่แอบไว้
ไม่มีหมดแล้วมีคนเดียวเนี่ย แหมใครจะไปเหมือนพี่ล่ะ
เฮ้ยอย่า อย่าพูดอย่างนั้น
แหม
โอ้ย
พี่เข้าลานจอดรถไม่ได้ก็ต้องจอดข้างนอกใช่ไหมแฟชั่น
ฮัลโหล
โถเยอะนะเป็นคนแรกที่น่าขับรถแล้วใช้บลูทูธอ่ะ
เออ
เอ๊ะมา
อืม
มันไม่เคยใช้เลยเว้ย
น่าจะใช้มากเลย เพราะใช้โคตรคุ้มอ่ะ
อืม
แล้วขับรถด้วยอันตราย
ให้เป็นสามโมงเหรอ มาเป็นเช้าเดี๋ยวกูคุยกับฟี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูโทรบอก
เบนซ์นะพี่ไม่เอานะคันหน้า
ฮัลโหล อยู่แฟชั่นกำลังถึงแฟชั่น ครับ
กินอะไรเลยวะพี่
ใช่บ๊อบอยู่ไหนอะ
ข้าวราดแกงกันนะพี่
เฮ้ยแป๊บนึงนะผมได้ยินแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้มันบอกว่าบ๊อบอยู่ไหน
ออกมาถึงบ้านตะวันอ่า
อ๋อไม่เกี่ยว
เดี๋ยวไดมอนด์เขามาเจอไปที่นี่ไงไดมอนด์พลอยอ๋องอะไรเงี้ย
นึกว่าเถื่อนเมียพี่เขาอยู่แล้วก็ ไม่ต้องเลือกเลยว่ากินอะไรกัน
เพชรถ่ายมาด้วยกับเพชรมากับไอ้ยัดไงไอ้ยัดไก่บอล
โอ้ กินอะไรพี่ กินอะไรปกติ
ก็มันก็ต้องให้โบเลือกไง
ประจำ อ๋อพี่บอกเลยได้พี่
ก็มาบ๊อบก็จะมาเจอนี่หรือยังไงอะ
นี่ไง
พี่เราชิงกินก่อนไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็กินที่นี่ไงซื้อกล้องเสร็จก็คงกินที่นี่เลยอะ
หรือกินก่อนพี่พี่
หรือว่าไงหรือจะกินก่อน
อืมกินก่อนเปล่าหิว
ไอ้ยัดมันไม่ยอมไงมันบอกว่าช่างหัวโบเหอะ
อ่ะ
จะกินข้าวก่อน
โอ้ย
หิวจะตายอยู่แล้วพูดอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้ทำไงอ่ะ
โอ้โหดูดิ
เนี่ยมันบีบคออยู่เนี่ยอ้าวอ้าวโอเคโอเคยัด
ไป
โอเค เฮ้ยเราลงนี้ได้ป่าวะ
ไม่ได้
เฉพาะส่งสินค้าเนี่ย โอเคโอเคจ้ะ
อ่า ไม่รู้พี่
โอเคโอเค
ผมไม่เคยมา
เฮ้ยมึงจะส่งสินค้าจริงเหรอ
พี่ส่งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามมาก่อน
เอ๊ะ
อืม
เก่าว่ะ
ลงได้ป่ะ ลงจอดข้างล่างได้ป่ะ มันยาว
ข้างล่างมันเป็นส่งสินค้านะครับ ข้างหลังนะ
มันจอดไหนอ่ะ
จอดที่โล่งๆข้างหลัง ที่โล่งๆที่
<laughs> ถ้าเกิดสองทุ่มกูลงประจำไปตรงเนี้ย
อ๋อ
เอาเหรอ
ใช่ทุ่มกว่าอย่างเงี้ยมันมันจะไม่กั้นอย่างเงี้ย
ไม่มีใครมาส่งของแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมกล่าวแล้วยังไงก็ต้องจอดข้างหลัง
สรุปไงสรุปสรุป
พี่ออกซ้ายนะ
สรุปเราจะเราจะกินก่อนนะ
เอ้ย
แต่กินก่อนเนี่ยถ้าเมียกูมาเนี่ยกินอีกนะนั่นน่ะ
เอา
จริงๆแต่ว่าเมียกูยังอยู่แบบยังสอนหนังสืออยู่เลยเนี่ย
โอ้นั่นกินก่อนดีกว่าพี่
อืม
ไม่งั้น
กินก่อนแล้วก็ไปดูกล้องแล้วก็มากิน
ดูกล้องนาน เรากินอะไรง่ายๆแป๊บเดียวเลยพี่แบบ food court แบบฟึบ
ปึ๊บปึ๊บ
เสร็จเลย
เอ๊ะมันไปทางไหนวะทางนี้
จริงพี่ อันนี้ก็ได้
ไม่ได้ออกไปข้างหลังด้วยวะ
มันมีมันมีออกซ้ายข้างข้างหน้านี้
ได้พี่แต่เดี๋ยวค่อยเข้าตรงนี้กันนะ
แต่แถวนี้เลยนะโล่งๆ
นี่ก็ได้พี่ นี่ เนี่ย
หายไม่เข้าอยู่
มันยื่นไง
นี่ ได้หมดอะนี่พี่ตรงนี้ได้หมดนะ
ยัดมึงอย่ายุ่งนะ
พี่จอดสองบล็อกยังไม่มีใครว่าเลยเชื่อผมป่ะเพราะที่แม่งเยอะ
เออ
เนี่ยข้างนอกเขาไปไหนอีกอะทางเข้าอยู่นู้น
เนี่ยอ่ะ อ่ะ โอเคอ่ะ
เออพี่จอดสองบล็อกไม่มีใครว่า
โอเค
สองบล็อกตรงนู้นก็มีอะ
ตรงไหน
ไม่ไปแล้ว
ตรงนั้นมันมันไม่ได้มันท้ายมันแหลมนี่แหละ
จอดจอดพี่จอดสองบล็อกไง
จอดของขวางเนี่ยนะนี่มึงยังไม่มีมารยาท
ไม่มีใครจอดเลยนะพี่
ก็รู้ก็เดี๋ยวเผื่อคนเข้ามาเยอะไง แบบตอนเย็นนะคนหิวข้าวเนอะ ยัดฝากแรกสองสามร้อยเนี่ย
ดูพูดดิ เราจะพอว่าสองร้อยด้วยกัน
ไม่คุณโทรไปไม่เห็นเคยรับเลยวะ
อ๋อ ได้ครับพี่
ไปทริปไงไปทริปมาเพิ่งกลับจากทริป
อ่า ก็เดี๋ยวผมพิมพ์แจ้งไปในไลน์ให้พี่นั้นได้ไหมพี่
ก็กูโทรไปนะเห็นไหม
ความ ออนด้วยวะ
อืม
เป็นไรเป็นไรเด็กเป็นไร
เด็กบอกว่าให้พลอยพาขับรถมาหาป๊าป๊าเพื่อฟ้องป๊าป๊าหน่อยว่าพลอยแกล้งป๊าป๊า
โอ้
ถือให้พลอยขับรถพา
พาไดมอนด์มาฟ้องป๊าป๊าว่าพลอยอ่ะเออ
มาส่งฟ้องมาป้าอีกที
ก็รับ
แกล้งป๊าป๊า
ที่คุยโทรศัพท์อะ
โอเค
ป้าป้าพลอยซ้ำตุ๋ยมากเลย
แล้ววางเสร็จเขาพูดอะไรรู้ป่ะ
แปลว่าอะไรวะ
ป๊าป๊าเขาตอบไม่ตรงคำถามอ่ะมอนก็งงเหมือนกันคือบอกพลอยซัมตุ๋ยแล้วป๊าป๊าบอกโอเคเจอกันคือแบบมอนก็ไม่เข้าใจ
แปลว่าอะไรวะพี่
เออ
ไอ้พี่
มอนบอกมอนหันมาหากรว่างงจังเลยอะ
แปลว่าอะไรวะ ฮาริยัต แปลว่าอะไร
ซ้ำตุ๋ยอะลูก มันคืออะไรลูก
แปลแปล
คือแบบ
ทำตุ๋ยว่าอะไร
อ้าว
ทำตุ๋ยว่าไดมอนด์
ป้ากับพี่ยัดอะ หน้าเหมือนกันไหม เหมือนเหรอ ดูแล้วบอกว่าไม่เหมือนแล้วใครหล่อกัน ใช่ไหม
ป้าจะติ้นไปหรอวะ
ใช่ไหม หน้าคล้ายๆกันแต่แบบพัดหล่อกว่าใช่ป่ะ
ใครอะบ้าหลอกกว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่คุยด้วย
ป๊าป๊าสอบประกรณ์ด้วยนะ
ไอมอนโกหัวก็เด็กเลยลูก เนี่ยแต่กูเองไง
แล้วกูจะซื้ออย่างเงี้ยถ่ายงานไหม
มันพับนิ่งพี่ ของพับนิ่งเนี่ย
ใช้ถ่ายวิดีโอได้ไหมใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมใช้ได้วิดีโอ
เลนส์นะพี่ไม่ได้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 
ไม่ได้เลยเหรอ
มันทำมาเป็น
ไม่กูจะถ่ายคนบนดวงจันทร์นะ ถ่ายคน
ไม่ถึงพี่
ไม่
พี่โบดีครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างอันเนี้ย
ไอ้นี่ยัดเลยไปคุย
นี่ผมผมแนะนำมาให้
ไปคุยข้างในไปพี่พี่เขามายืนรอนะ
อันนี้เป็นตระกูลลูมิก
พี่เขามายืนรอ
อ๋อนี่ไงครับสวัสดีครับ
ไปไป ไปคุยข้างในดีกว่าไหม
เนี่ยมันจะสตาร์ทแบบนี้พี่
มาหลายร้าน
ไม่เนี่ยครับไม่หัวข้อ
สลามโมนิกเนี่ยเหรอ ยี่ห้อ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 
พี่ว่าตัวไหนดี
แค่นั้นแหละอันนี้ไปเก็บเลย อันนี้ไปเก็บเอานี่มา
แต่นี่เราก็ได้มาแล้ว
อ่ะเฮีย
นี่เลย ลูมิก
เราได้รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรบอกเขาไปด้วย
อ่าลูมิกอ่าต้องใช้คำว่า J อ่าเรียกแปดห้าแล้วกัน นะแปดห้า
G เหรอรหัสอะ G เหรอ
จี
ใช่ป่ะ G ป่ะ
จีนี่มีเขียนอยู่หน้าจี
G แปดห้าน่าจะใช่ คือความจริงมันมีตัวใหม่วันนี้ G เก้าห้า
เก้าห้า
แต่ว่าเราเอาตัวนี้เพราะว่าเราใช้คำว่า มันเราเพิ่งเริ่มมันถูกกว่าด้วย
มันถูกกว่า ไม่คือความจริงอ่ะกูจะซื้อกล้องแบบเหมือนพวก
เราก็เพิ่งเริ่ม
ที่กองถ่ายพวกอวตารเขาใช้อ่ะแต่คือเขาไม่มีขายไง
ไม่มีแล้วพี่แบบแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
ก็แบบนั้นน่ะ
เออ
เพราะมือตัดต่อเราขั้นนั้นไง
เออ
เขาซื้อกล้องก็ต้องวัดมือถ่ายพี่
เอาเหรอ
ใช่
เอาเราเราพูดปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวจะมัวแต่ล่ำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ โอเคได้ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเพชรพายกล้อเนี่ย
เหี้ย เออ
ได้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันสิบ อี พี แล้วเนี่ยพออัปเดตอัปเดตอัปเกรดช่องไง
อ่า อ่า
อ่า
อัปเกรดอัปเกรดเพราะว่าเงินเข้าเยอะ
อ่า ไอ้สัสนี่มันรูดนี่รูดผ่อนต้องสิบกว่าเดือนเลย
สัมภากรมาเลย
ต้องบอกเลยรถยางบวมยังไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนกล้องก่อน
ใช่
นี่เลยนี่เดี๋ยวได้กล้องใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาดูเพชรพายกล้อเนี่ย
คือคนบ่นเยอะไงเรื่องเสียงมันไม่ชัด
อ่า ใช่ดี
อ่า
อี พี ใหม่เนี่ยมาดูว่าพอเปลี่ยนอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นมันจะดีขึ้นไหมยกเว้นตัวพิธีกรเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
น่ารักเหมือนเดิม
อ่า ก่อนหน้านี้พี่ใช้กล้องอะไรถ่ายมาตลอด
กล้อง มีกล้องหลายตัวมากเลยนะเว้ย
อ่า
ไอแบบไอตัวบอลบอลหมุนหมุนกันสั่นไม้จับโทรศัพท์อะไร
โกโปรเล็กๆอ่า อ่า
สุดท้ายแม่งตากล้องกูหยิบโทรศัพท์มาถ่ายอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> บอกบอกถนัดสุดแบบนี้
นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าได้กล้องใหม่แล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะเวลาดูนะครับแล้วก็มาดูกันนะครับแล้วก็ใครเป็นสปอนเซอร์ต่างๆนานานะฮะเข้ามาก่อนเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวเข้ามาคุยกันก่อน
พูดชื่อช่องกูด้วย อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเข้ามาได้เลยเข้ามาได้หมดเลยนี่ล่าสุดที่ เพิ่งมีลูกค้าใหญ่เข้ามาจ้างแต่เพิ่งโดนจับไปแล้วไอ้เว็บพนันอะไรอะไรนะเว็บพนันนะ
เขาทำอะไร ไม่ได้มึงพูดแบบนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยดิ
หรืออะไรนะ เอาโอเคไปตัดเอาแล้วกัน
พูด พูดเอาน้ำลายใหญ่เหี้ย
ตัดต่อแล้วกัน โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
บูพูดพูดชื่อช่องด้วย
ช่องเพชรพายกล้อครับ
อ่าดีมากกู
เฮ้ย
เพชรพายกล้อ
รอมันพูดผิดอยู่
เพชรพายกล้อแต่ถ้าว่างแล้วก็ ดูเพชรพายกล้อเสร็จก็ไปดูchaisoro ด้วยนะครับ
อุ้ยนะแฟนเขาเยอะอยู่แล้วอ่ะ
ยัด นี่กูเก็บตังค์มึงนะ นี่พูดอย่างนี้เก็บตังค์
ไม่ต้องไปดูช่องchaisoroอยู่เพชรพายกล้อเดี๋ยวผมเสียตังค์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชื่อไงเป็นมีทางการถือกล้องด้วยยอด
อ่า
ขาดแล้วพี่ไป